ขออนุญาตให้ไลฟ์นะคะ
อ่ะแล้วแต่คุณผมจะไล่ของผม
ไม่หนูพูดดีๆค่ะ
กับผมพูดดีๆเหมือนกันมาแล้วมาแล้วแก้วตาเนี่ยก็หันหน้ามาทางนี้ไงผมหันหน้ามาทางนี้ไง ไม่เก๋าหรอกไม่เก๋าหรอกไม่เก๋าหรอกทำไมอ่ะไม่เข้าใจว่ามีอะไร มึงสดเหรอ มึงอะไรนี่ทีมมึงเหรอมึงอะไร มึงจะดีไหมฮะ โอ๊ยมาเป่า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  ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาเป่าอะไรอีกไหมบัดดีบัดดี
มาทำอะไรครับพี่
ผมไม่ถ่ายไง
มาถ่ายอะไรครับ
มาถ่ายคลิปผมไง
มาคลิปอะไรทำไมต้องมาที่นี่
มาถ่ายคลิปก็ผมถ่ายหันหน้าดีไง
ไม่ได้ต่อยครับลุงไฟฟ้าโทรศัพท์ที่เขาเอามาไว้ใกล้หน้าเขาน่ะ
อ่า
พอเขาถือโทรศัพท์อ่ามาที่ตัวเขาลุงก็พยายามเอามือไฟฟ้าที่ที่โทรศัพท์เขาน่ะ
อืม อืม
มาเพื่อที่จะลงไลฟ์ครับ
อืม
เพราะว่า YouTube เราก็ไม่ได้มีใครถ่ายเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่เราอ่าไม่อนุญาตให้ใครถ่าย
อืม
นะครับ นะทีนี้ก็มีเหตุการณ์ชุลมุนทะเลาะเบาะแว้งกันนะ
อืม
ส่วนผู้หญิง คนหนึ่งนะที่อยู่บนรถเขาพยายามใช้อ่า
อืม
เหล็กที่เป็นตะบองนะที่เป็นตะบองตะบองตำรวจอะที่เป็นเหล็กท่อนนี้เป็น
อืม อืม
ที่ฟาดทีมันจะสลับออกมาน่ะ
อืม
เขาพยายามที่จะเอา เหล็กที่อยู่ในมือเขาน่ะฟาดมาที่หน้าลุงซึ่งลุงเห็นแล้วแหละว่าเขาพยายามที่จะอ่าทำร้ายลุง
อืม อืม
นะ ลุงก็ด้วยความที่ลุงไปห้ามเขาลุงก็เลยปิดประตูรถเขาไว้ไม่อยากให้เขาออกมา
อืม อืม
นะแต่ผู้หญิงคนนั้นเขาก็ พยายามที่จะฟาดมาที่หน้าลุงแหละ
ก็มีการขู่เช่นแบบเดี๋ยวโดนเป่ามั่งเดี๋ยว
อ่า ครับ
คือท้าต่อนู่นนี่นั่นอะไรไม่รู้สารพัดนั่นแหละแล้วก็พอพอสักพักหนึ่ง
อ่าครับครับครับ
นายชัยพลน่ะ
ครับ
แกก็เดินมาข้ามมาจากถนน
อืมครับ
ซึ่งแบบคุณมาถ่ายได้ไงว่าจะถ่ายอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
นะคุณมาถ่ายได้ยังไงมาถ่าย
อืม
เออ คือคือไม่ไม่ให้ถ่าย
ครับ
แล้วมือผมถือ โทรศัพท์อยู่ซึ่งผมหันมาทางผมอยู่แล้ว
ครับ
ผมกำลังไลฟ์อยู่
อ่า
ก็กระชากผมไปเนี่ย
ครับ
กระชากกระชากมือคือกระชากมือแกะออกไปอ่ะผมก็ยื้อไม่ให้แกกระชากออกไป
ครับ อืม
แล้วโทรศัพท์ผมก็ร่วง
ครับ
แล้วก็มียูทูบเบอร์ทางบ้านเขาเนี่ยแหละ
ครับ
ก็ คือเข้ามาคือเข้ามาคือมาล้อมผมน่ะประมาณเนี้ย
อ่า ครับ ครับครับ
แล้วก็มีการ
กระทบกระทั่งใช่ไหมพี่
กระทบกระทั่งกันประมาณนั้นแหละ
อืมอืม ครับ